สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็ตื่นเช้าแล้วหกโมงครึ่งนะคะ พามาดูวิวที่พักค่ะของแบมบูย่ารีสอร์ทนะคะ ตอนเช้านะคะ อากาศดีมาก แต่ว่าไม่มีหมอกนะคะวันนี้นะ แล้วก็ไม่มีทีท่าว่าฝนจะตก อากาศดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวสักประมาณห้าโมงนะคะ ตาก็จะพาน้องต้นสนกับชินบีไปทดลองขี่รถไฟไปถ้ำกระแชนะคะ เป็นการขี่รถไฟครั้งแรกของเด็กๆนะคะ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวก็จะพาชมถ้ำกระแชด้วยนะคะ อ่า ไปจากนี่นะคะ รถไฟเที่ยวแรกนะคะ จากที่ที่ตักผักเนี่ย แบมบูย่าเนี่ย เดินไปประมาณนิดเดียวนะคะ ก็จะถึง อ่า ที่เขาเรียกว่าอะไร สถานีรถไฟเหรอ ที่ไปซื้อตั๋วรถไฟอะค่ะ รถเที่ยวแรกจะออกเจ็ดโมงครึ่งนะคะ แต่ว่าเราอะเด็กๆอะยังเหนื่อยอยู่ ก็จะไปตอนเช็คเอาท์ออกจากแบมบูย่านะคะ เราก็จะไป ขึ้นรถไฟกันนะคะ แต่มีปัญหาว่าน้องต้นสนเนี่ยไม่อึมาหลายวันแล้วนะคะ แต่ก็เลยให้กินยาระบายเมื่อคืนแลคตูโลสไป แล้วตอนเช้าก็ยังไม่ปวด กลัวว่าจะไปปวดอยู่บนรถไฟเหลือเกิน นี่นะคะ ห้องที่ตักพักจะเป็นห้องนู้น ถัดไปอีกนิดนึง เออ ห้องถัดไปจากห้องสุดท้ายนะคะ เราก็เดินต๊อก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 มานี่ แล้วก็มาชมวิวนะคะ แล้วมันก็จะมีห้องพักที่อยู่ เรือนแพตรงนี้ด้วยนะ เป็นแพตรงนี้ไม่ไม่แน่ใจว่าราคาเท่ากันหรือเปล่า น้องไม่ได้เลือกนะคะ น้องเป็นคนจองให้ นี่ ถ้าใครมาแบบใช้โครงการเราช่วยด้วยกันนะคะ เราเที่ยวด้วยกัน <laughs> ไม่ใช่เราช่วยด้วยกัน ก็จะคุ้มนะ ห้องละแปดร้อยก็เหลือสี่ร้อยแปดสิบ แล้วก็เมื่อคืนไปกินข้าวพันห้าก็ได้จ่ายเก้าร้อยสี่สิบบาทนะคะ ดีมาก แล้วก็วันนี้นะคะ เราจองสองห้องเราก็ได้สองสิทธิ์ ได้ได้สองสิทธิ์ก็คือ กินอะไรก็ได้ หรือว่าไปใช้เครื่องเล่นอะไรก็ได้ แล้วเราก็ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน หกร้อยบาทต่อสิทธิ์นะคะ อันนี้นะคะก็เป็นวิวยามเช้านะ แต่ก็ถ่ายให้ดูนะคะ เพื่อใครอยากมาเนาะ เด็กๆตื่นแล้วแต่ว่าเล่นเบบี้บาสอยู่ในห้องนะคะ ไม่ให้ออกมา เพราะว่าตักกลัวว่าจะดูเด็กๆไม่ดี เพราะว่ากลัวตกน้ำ พ่อเขายังไม่ตื่นนะคะ กลัว กลัวมากเลยทุกคน ใครมีลูกเล็กนะคะ ก็จะ ก็จะรู้นะ ว่าเด็กๆกับน้ำมันเป็นของคู่กัน นี่นะคะ เมื่อวานนี้น้องต้นสนบอกแม่ปล่อยหนูปล่อยหนู พอปล่อยปุ๊บวิ่งมาตรงนี้คนเดียวเลย โอ้ย ใจจะวาย อ่า เดี๋ยว พาชมทะเล เอ้ย ไม่ใช่ พาชมตอนไปเที่ยวรถไฟอีกทีนะคะ